ผมพาลูกสาวมาเดินงานวัด เธอหยุดดูโรงละครหุ่นเก่าๆหลังเวที ป้ายหน้าทางเข้าเขียนว่า แสดงเพียงรอบเดียวต่อหนึ่งคน ผมคิดว่าคงเป็นกิมมิค เลยพาเธอเข้าไปนั่ง ข้างในมืด กลิ่นฝุ่นกับกลิ่นไม้เก่าคละคลุ้ง ม่านเปิดขึ้น หุ่นไม้เริ่มขยับเองโดยไม่มีคนเชิดให้เห็น เรื่องราวบนเวที เป็นพ่อจูงมือลูกเดินงานวัด เหมือนภาพตรงหน้าเราทุกอย่าง แม้แต่เสื้อผ้าก็เหมือน ผมเริ่มหนาว ฉากสุดท้าย พ่อในหุ่นหันมามองคนดู แล้วพูดด้วยเสียงไม้เสียดกัน คุณจำได้ไหม คุณปล่อยมือเธอที่ไหน ไฟดับ ผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง โรงละครว่างเปล่า ไม่มีลูกสาวอยู่ข้างๆ เจ้าหน้าที่งานวัดเข้ามาถามผมว่า มาคนเดียวหรือครับ คืนนี้ผมยังเดินหาลูกอยู่ในงานวัด แต่ไม่มีใครจำได้ว่ามีเด็กหายไป เพราะเธอไม่เคยออกจากโรงละครเลย